สองรอบครับมื้อนี้เอาใหม่เด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ นะเดี๋ยวเซียนก็พร้อมแล้ว
ไปมาจากหาหนูไปอย่างนี้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไปได้ยุ่นมา มาขันไปได้ยุ่นมา
ไปก็ได้อยู่
ที่ตัวใหญ่บ่คุณมือ
ผมไม่ได้ไป2 มื้อ 3 มื้อแล้ว แต่ไปก็ได้ มา แค่นั้นก็ได้5 6 7 ตัวอยู่
โอ้
กลับมาเศร้ากว่า
ไปทางไหนเอาแอลบ่ไปแอลบ่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
แอลหรือสันต่อ
แจก
ฮะ
ซบแจก เลี้ยว
รอเซียนเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง
สันต่อมันบ่
ตอบก็ค่อยสั้น
เฮ็ดทางไหน
แอวออกแล้วแค่ก็หยอดเขา
น้องพี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเป็นจังไดน้อเนาะหลุดมา
หมดแล้ว
รอบติดต่อกัน
แอวไม่ได้หลายดอกซบแตกมันหนาว
เซียนครับ เบิ่งเซียนเบิ่งเซียน อากาศหนาวหลายว่าซั่นเซียนว่าอันทางหน้าคือปุ่งออกปุ่งออก
อันนี้ ปากแตกมาแล้วล่ะ FC ขี่ดูขี่ดังง่ายมาแล้ว
แอวออกได้อยู่ที่ศพเจ้าของแตกกันที่
เอาว่างเลย ปรึกษากันเลี้ยง เอาบ่
นี่
สามตัวเฮา
แล้วแต่
เลี้ยง สามตัวตัดออกก็เป็นหยังมันหลาย
สามตัวเพิ่นว่าอยากได้ก็ว่าเอาแต่ว่าเขาส่งเขากลุ่มแล้ว
เออบ่แม่น
เออเพราะว่าส่งเขาคุ้มแล้ว
ส่งเขากลุ่มแล้วซุมเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ด
เนี่ยเรา
เออนั่น
แต่ว่าเขียนเองบ่เอาตาม
แต่ว่า
เขียน
ตัว
เขียน
ว่าเอาสามตัวก็ได้
เอา
จะ สามตัวก็ได้มันบ่เข้าด่วนแล้วนะ
แม่น มันนั่นเพิ่นว่ามันนั่นหลายเฮาก็ตัดออก เอาแต่สองตัว ทั้งมันบ่ค่อยเข้าปานใดเนาะ
แม่น แต่ว่า
มันอยู่ใกล้เดียวเดี๋ยว มาพุ่นไปอยู่พุ่นเลย
เอาแต่สองตัวก็ได้
อืม
สามตัวเพราะว่ามัน ส่งเขากลุ่มแล้วมันสามตัว
เออ
เอาแต่สองตัวก็พอแล้ว
ส่งเขากุ้งมือละหลายอยู่ ส่งมือละหลาย
ส่งเขาเมื่อละ ก็นั่นแหละแต่ละงวดมันมีเท่านี้แหละกลุ่มละนี้แต่กลุ่มเท่านั้นก็ เอาสองกลุ่มเท่านั้นแหละส่งเขากลุ่มแล้ว มันหาว่าเขาเฮ็ดเที่ยดอกสามตัวน่ะ
นั่นล่ะว่าเลยว่าตัดออกซะ
เอาในกลุ่มก็ไม่ไล่ไม่ไล่
ไม่ไล่กลุ่ม
ไม่ไล่ฝ่ายคนฝ่ายแต่ละคน ก็สิแล้วกัน
เพื่อสิแล้วนะ
นั่งอยู่หั่น
ว่ามันเขาในกลุ่มนั้นมันยังแต่ส่งทีเดียวมันบ่ได้เสียเงินดอกรถ
แม่นส่งเท
ชักอัพขึ้นมาอีกไป
ครับ
ครับ
แล้วมันแล้วก็ไปจ่ายทุกเดือนอยู่นี่
อ๋อพี่น้อง FC เน็ตหลุดเด้อบางนึง
ใส่ก็คงใส่ขาดมันมีเท่านั้นนะ
บางนึงหลุดปัดไปแล้วมันเป็นหยังคือหลุดอยู่เพราะบัดนั้น
บ่
นะเดี๋ยวรออยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
สดบัด
สด
โอ้ย 2,000 3,000 แล้ว
เรื่อยๆ
มามาเข้ามา
FC เซียนลุน มาเด้อมาเด้อ
สองมื้อแล้วบ่ยอมเข้าอยู่นี่ จังได๋เนาะ ปวดหัวกันละเซียนก็ได้ <laughs> โอ้ย มื้อนี้มันเข้าบนล่างย้อนขึ้นมาให้เพิ่นถม <laughs> ถมโศก <laughs> ถมโศก
คือนำ FC คือกันดีติ
เลือดเดี๋ยวคันบ่เข้านี่ว่าปวดหัวแล้ว จักสิจับตัวใดมาเป็นตัวใด ตัวใดก็เป็นตัวออกหมดเนาะ ในสูตรเนาะ ย่อคัดออกเดี๋ยวมันบ่ มันเกิดความลังเลใจเด้ เฮาบาดนี้ก็ได้ ผู้เฮาเฮ็ดให้เฮาคำนวณเนาะ เฮาก็อยากให้เพิ่นถือคือกัน ลางเทื่อไปตัดตัวมันออกซ้ำ ออกก่อนนี่
ใช่ละ ถูกใส่เลย
ว่าอันชุดใหญ่มันก็หลายเนาะ มันก็เข้าอยู่ ชุดใหญ่ก็ได้ บางหนึ่งก็ได้ มัน
หลาย
เรียกมาบ่ถือบัดนี้ เรียกมาบ่ถือ
หลายโพดก็เลยตัดออก
ตัด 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 ตัดนี่นะ
มันบ่ลง
เอาน้ำกองลง
ไอ้ 79 ไปออก 76 ไปเท่านั้นแหละ เพราะเฮาสิปวดหัวอยู่นี่ มันก็บ่เข้าตัวจังซั่น 9 กับ 6 มันคนละตัวเด้อ คันเซียนลุน บ่คือผู้อื่น <laughs> ผู้อื่นสิว่า 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกัน มันคนละตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียน สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เอาเริ่มเลยเซียน มื้อนี้มาตามคือเก่า
นำมาเอาคือเก่า ลุยต่อตัว FC ตัวจริง
ข้ามโขงเที่ยวลาว
ถ้าเอามันอยู่นี่ละเฮา กล้าหลุดไปเพราะหางวดอยู่บ่
วันพุธเข้าหลุดเซียน
หลุด
เอาหลุดนะครับพี่น้อง สารภาพ ถ้ารุ่นว่าหลุดคือหลุด
หลุดคือหลุด วันนี้วันที่ 9 เนาะ
วันที่ 9
9 บ่เอาสามตัวบ่ บ่เอาชุดสามตัว สิเขียนให้มันเต็มหน้านี่
เออ เอาแต่สองตัว
เอาแต่สองตัวเนาะ
บ่เต็มก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเอาสองตัว
5 6
เด่น 5 6 7
ใช่ไหม พี่น้องเอฟซีหนาว ฮอดบ่มาเบิ่งคลิปมื้อนี้
3
ส่องเบิ่งแน่แล้วไป
หนาวเด้
ให้เวลาเซียนเขียนเด้อพี่น้อง
เนาะ อันนี้แหละ อย่างตัวกันก็มี 61 กับ 71 หั่นแหละที่บ่จับ หลุดออกมาห้อมนี้ซะ
เขาคือเขาติ
เขาคือเขา หลุดคือหลุด ยอมรับ 9 กับ 6 มันคนละตัว
หน่วยว่ามันตัวเดียวกันสิเซียน
ว่าคนละตัว
อาจารย์อื่นมันคือตัวเดียวกันเซียน
ก็สร้างเพิ่น <laughs> สร้างเพิ่น
หน้าที่แต่ละคนบ่คือกัน
อ่ะ ให้ 14 หางเด้อมื้อนี้เด้อ ตัดบ่ได้บ่กล้าตัด ถ้าตัวว่าเอาจับเพิ่มอีก คันจับเพิ่มอีกก็มี 61 กับ 71 หั่นล่ะ ตัวเป็นตามามื้อนี้
บอก
คือว่าจับ
บ่กล้าตัดติ
บ่กล้าตัด ให้มันลองเบิ่งซะก่อน ลองเบิ่งซะก่อนงวดนี้ก็ได้
วงกลมเลย เซียน
เน้นเลย
มื้อนี้มีชุดที่บ่กล้าตัดเนาะ
แม่น มันเป็นเอาสูตรใหม่ เฮาปรับสูตรเด้ เพราะว่ามันหลุดบางหนึ่ง ปรับสูตร คันเน้นเลขเกิน 12 ตัวคือปรับสูตรนะ เท่านี้ละมื้อนี้
เอาเขียนแค่นั้น
ตัวเจาะ เท่านี้ละตัวเจาะมัน เพราะชุดมาตรฐานนั้นมัน12ตัว
อืม
คันเกินมาหันคือเป็นปรับสูตรนะ ง่ายๆบอกแจ้ง FC จังซี่รถ อยากลงทุน ก็ลงทุนเบิ่งว่าอยากลงทุนก็ซ่อมเบิ่งสักวันก็ได้
อยากลงทุนไปจ่อเบิ่งเอาเนาะเซียนเนาะ
แม่น เพราะมันปรับสูตรเด้มันนี่
แต่ว่าเน้นให้เจ็ดคู่เจ็ดหางที่เก่า
แม่น
เมื่อนี้ชุดสามตัวบ่มาบ่เซียน
บ่จัดให้
มื่อนี้บ่จับให้รอเบิ่งซะก่อนเนาะ
เอาเบิ่ง มาส่งเขาในกลุ่มเพิ่นเลยล่ะ นั่น ลงไลฟ์สดนี่ลง บ่ลงให้3ตัว ได้เฉพาะซื้ออยู่ในกลุ่มในไลน์
ตำเล่าแล้วมันจะเซียน
เป็นบางไหน
อืม ว่าสวัสดีเซียนลุน
ครับสวัสดีครับ นะกันมันวิ่งลวดไปที่3เด้อวิ่ง3เด้อมื้อนี้
ตามต่อรวยรวย
กันวิ่งเอาวิ่ง3รถ
คันวิ่งวิ่งสาม
แม่นแต่ว่าเลขเด่นมันเป็นนั่นละ5 6 7นั่นแหละ
เลขเด่น5 6 7บ่
กันวิ่ง5สิว่าวิ่งเอา3แล้วมาวิ่ง มาลวด
โอ้เอาสามมาลูด
นี่ไงปวด
ตำลาวเซียนลุนวันที่9
ได้ก็มีให้เห็นละมือนี่3
จังไดก็มีให้เห็นติ
แม่นได้สิ3ยังละ เลขไหลว่าง่ายๆเลขไหล
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยครับ มั่นใจว่าเส้นมันในเส้นแต่เปอร์เซ็นต์
ก็คือเขา70 80
เราสมมตินะครับ
70 80
70 80%
70 80
ตามสูตรนอนละ
เก้า
มาตัวมาชอบก็ ติด3ละไปง่ายๆมือนี่ มี36 37 03 83นี่ละ ตัวมาก สำหรับเอาตัวไปลวดแต่ว่าตัวเด่นมันนี่ก็มี5 6 7
เด่น 5 6 7
จับคู่มีตัวใดแน่เซียน มีตัวใดแน่
จับคู่ มี54 85 36 37 68 62 72 03 46 74 68 69 83 31 06ตัวจอให้ก็มี54 36 37 03 83 74 31ชอบส่วนตัว54กับ31
54กับ31สอบส่วนตัว
แมน
โอ้ตัวจัดหนักตัวเสี้ยนบ่
เซียนจัดหนักจัดเต็ม
เอาไปแปลกด้วยมือ
<laughs>
กันยากมาตั้งนี้จังไรครับ
ว่าเอาแปลกเอาแปลกออกจากสูตรเบิ่งด้วยมือนี่ซะดัง มักมาแปลกๆแต่เล่านี่
มื้อนี้ฝันดีบ่เสี้ยน
บ่ฝันจักเที่ย
บ่ฝันบ่
มีจับ
เอาหลีกสูตรเบิ่งดู
เอามาใส่
นี่เด่น5 6 7
เด่น5 6 7ตัววิ่งก็3
ครับ เอ้า
เอาสามมาจับซะตัวเด่นบ่เซียน
แม่นตัว
อ๋อวิ่ง 3
คันสิวิ่งให้วิ่ง 3 คันสิลวด3นะว่าง่ายๆตัวเด่นมันก็5
เอาสามมาจับใส่ตัวเด่น
6 7น่ะ
คันสิรูดรูดสาม
แม่น
35 36 37เป็นสี่บ่เส้น
ผู้เอาไปวิ่งไงนะวิ่ง3 3สิมาว่ามื้อนี้ แต่ว่ามักส่วนตัวก็54กับ31 54 74 31นี่ละ
อืม
มักส่วนตัว
มักส่วนตัว ออกไปแปลกสูตรมันก็นะเป็นยังไง
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้เซียน
ก็70 80คือเก่าหั่นล่ะ
มั่นใจ 70 80
มันคือไหลดีแท้ล่ะ มันสิไหลอีกบ่มื้อนี้
คนบ่
คนเหล็กมันแล้วไหลนำกันวะ
คนบ่สิไหล
คนหรือเลขสิไหลลื่น
เซียนมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้
70 80% ครับ
มักที่สุดตัวใดมื้อนี้
ตัวมักส่วนตัวบ่ก็มี54 74แล้วก็31นี่ล่ะ
มักที่สุดติ
มักส่วนตัวดอกมักส่วนตัวนี้ออกแปลกๆสูตรเบิ่ง สูตรไหม
มันเป็นจังไดเซียนคือว่าแปลก
ตอนนี้อีกสูตร
นะ
ๆคือว่าแปลกๆ
มันเป็นตะงิดตะงิดมันเป็นตะแม่งตะแม่งจักสิว่าจังได๋อธิบายบ่ถูก
บัดนี้สูตรเจ้านี่สูตรเก่าหรือสูตรใหม่เซียน
เทิงใหม่เทิงเก่าผสมกันคันเห็นเกิน12หางคือเฮาปรับสูตรว่ายังไง
มื้อนี้ให้จักหางมื้อนี้
14
อ๋อมื้อนี้เจ้าบ่ให้สามตูนบ่
บ่เอาเด้คันเอาก็ สิ603หั่นละ
ให้ตัวเดียว
กับ431
ฟังเอาเด้อ FC
603 กับ 431
แต่ว่าเซียนรุ่นบ่เขียนลงเด้อจ้า
บ่เขียนลงมาให้
นี่ตัวใดเนี่ยก็มื้อนี้
มันหลุดบ่ไปมัน
ตัวมักตัวชอบเจ้าพิจารณานะครับ
ส่วนตัวบ่
งาน
ส่วนตัวก็มี54 74แล้วก็31นี่แหละ
547431แต่ว่าที่วงไว้มีจักโตเซียน
ครับ วงไว้จ่อให้อยู่1 2 3 4 5 6 7 8บ่
เดี๋ยวจะเปล่า
อืม
03เด้อตัวนึง
อืม
ประมาทไม่ได้03
มั่นใจบ่ก่อมื้อนี้
เพราะว่าเซียนมักเลข13
ก็ แม่น
มั่นใจบ่ก่อ
ก็มั่นใจคือเก่าตามสูตรเฮามั่นใจมันก็สิมาให้เฮาบ่ล่ะมีแค่นั้นล่ะ
อืม เอา
การพิจารณา การวิเคราะห์เอา
อืม แต่ว่าเซียนกับมั่นใจทุกครั้งที่
มั่นใจทุกครั้งก่อนสิวางตัวเลขลงมา ให้79มันก็ไปออก76มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ
มันแล้วมันบ่ตัวเดียวกันเนาะเจ้า
แม่นมันว่าตัวเดียวกันเด้
ของบ่ว่ามันตัวเดียวกัน
ข้ามโค้งเที่ยวลาวเด้อพี่น้องเซียนลุนให้มาแล้ว
ก็บ่บอกเพิ่นว่าระวัง6กับ9เนาะ
บ่ว่าแล้ว
ถ้าสามตัวให้เอาตัวใดก็เซียน
สามตัวก็431แล้วก็
ห้าตัวนะ
603นี่ล่ะมัก
431กับ603เด้อพี่น้อง
ตัวมักตัวชอบสองตัวเด้อจ้าเซียน
สองตัวมักส่วนตัวเนาะ
จ้า
มี54 74แล้วก็31กับ03นี่
เน้นไปที่สาม
มักเป็นพิเศษบ่ครับ
พิเศษ
ตัวมักตัวชอบ
พิเศษเซียนลุน
งบหน่อยงบหน่อยสี่หาง
งบหน่อย
งบหน่อยทุนหน่อย
ตัวใดก็ย้ำอีกนะ
54 74 31แล้วก็03
นี่คืองบน้อย
งบหน่อยสี่หาง วัดดวง
ย้ำอีกรอบเซียน
54 74 31 03
อันนี้งบหน่อย
งบหน่อยสี่หางว่าเอาไปรุ่นไปล่อง
เอาไปรอง
วันที่ 9 มกรา69จากตำลาวเซียนลุน
ข้ามโขงเซียนลุนมันใจแค่เปอร์เซ็นต์ครับเซียน
70-80% อยู่ดอกคือเก่าเฮาไปตามสูตรเฮาน่ะ
ลุ้นกันว่าเมื่อนี้เซียนสิสอบผ่านบ่พี่น้อง คันสอบบ่ผ่านนี่สิไปเรียนหนังสือใหม่เด้นี่
ไปเรียนคณิตไหม
ครับ
สอบให้มันผ่านเด้อเซียนเด้อ
ไม่วันแต่เก่าก็เรียนกวางอยู่นะบ่ได้ตกนะมันสิติดรอติดศูนย์นำเขานะแต่เก่า
เจ้าต้อง
ว่ามันตกคณิต
แต่เก่าติ
แต่เก่า
สอบผ่านอยู่ดอกมื้อนี้
เจ้าต้องสอบผ่าน
ไม่ได้ติดรอดติดศูนย์นำเขาอยู่นะก็สิว่า
นั่นละมื้อนี้เซียนเรียนต้องสอบผ่านเท่านั้น
ว่าแม่นอาจารย์ว่าแม่นครูใหญ่พุ่นนี้ติ
ข้ามโขงเซียนลุนวันที่9เด้อ FC ขอ3ตัวอีกจะรอบเนี่ยเซียน
สามตัวมากับ3อ้น4 1 4 3 1กับ603นั่นแหละ
ให้สองคู่สองหางแต่ไม่เขียนลงเด้อ FC
งาน มาเขียนเนาะ วัดดวง
ตัวใดก็เซียน
431 603
เซียนบ่ได้เขียนลงเด้อ
สามตัวบ่ได้เขียนลงพี่น้อง
มือนี้เซียนให้แต่จับคู่สองตัวเนาะ
สองตัว พิจารณาเบิ่งปรับสูตรใหม่นำมันละ
อ๋อมือนี้เซียน
ปรับไปมือนี่
ปรับแล้วถ้ามันเกิน12หางคือปรับใหม่นั่นล่ะ
โอ้แสดงว่า
บอกแจ้ง FC สู่ฟังจังซี่โลด
มื้อนี้จักหางเซียน
14บ่
14
ไป 14
14 หางแต่ว่าสามตัวเนี่ยบ่เอามาลง
แต่ว่ามีแต่ มาลงแต่ว่าจำ
จับอาบน้ำย่างดีบ่มือนี่
ไม่วันคักคักเยอะนะคือสิมาออกซุมเฮาตัดออกอีกซะ
มือมันบ่เต้
ว่ามัน
ตัดตัวใดออกตัวนั้นบ่เซียนเจ้า
มาออกตัวกันตัวร่องก็บ่มาตัวกัน มาออกตัวกันเสียวะนี่โอ้ย
คันยามมันได้อันหาเซียนให้พี่น้อง เลขผลรุดเนาะเซียนคันยามทางช่องบ่ได้มาพันเข้านะแม่
แม่น จักมันเป็นจังไดเด้ยังว่า
เอาติดกันฮอด3 งวดเนาะ
มื้อนี้ก็ ให้ผ่านมีเท่านั้นล่ะ
เอาช่วงนี้เซียนรุ่นนี่คือสิว่างแล้วเนาะบาดนี้เนาะมาบัดใดก็คือสิพออยู่เนาะ
สิเห็นอยู่ดอก
ช่วงว่างหันเพิ่นยากสามเข่าติ
สามแล้วแล้วยังแต่บอกเขาไปฉีดยาให้นะบอกด่วนเขาไปฉีดยาให้อยู่มื้อนี้
หน้าปังบ่เซียน
นับปัง
ตำลาวเซียนลุน
เซียนยากหน้าปังว่างหันเลยมายามใดก็บ่เห็นกัน
9 มกรา 69จ้า
เอา
มาแต่มาเห็นมาพ้อกัน
เซียนก็ยาก
อันนี้จะเป็นแนวทางตำลาวเซียนลุนค่ะ
ยากตัวทุกคนก็คนต่างคนต่างยากนั่นแหละไปก็ได้
ทุกคนต่างมีหน้าที่
วันที่ 9 มกราคม 69
คนบ่ยากคือคนบ่เฮ็ดหยังเท่านั้นแหล้วเนาะเซียน
แม่น
ตัววงกลมนะครับท่านผู้ชมเซียนรุ่นมัก
เจาะให้นะ
มีจอให้แต่
ตัว
ตัวเซียน
เจาะให้มี
2 4 6 7 ตัว
8หางบ่หรือ7หางโอ้ยหางเจาะให้7 หาง
เจ็ดหางนะครับ
มีตัวใดแน่จอเซียน
เจาะ54 36 37 74 03 31 38นี่ตัวเจาะให้
7 หาง
ในชุดสมมุตินั่นก็เป็นชุดกันไป
ตัวเจาะให้
ชุดกัน ไปสมบ่อันนั้น แต่ว่ามักส่วนตัว ชอบส่วนตัวก็มี54 74 31กับ03
ครับ
ชอบส่วนตัว
เอาตามนั้น
ชอบส่วน
ชอบส่วนตัว
นะครับชอบส่วนตัว
ตัว
ชอบส่วนตัว
พิเศษพิเศษใส่ไข่เส้นรุ่น
งบหน่อยว่ายังไง
งบน้อยทุนน้อย
มา สี่หาง
สามตัวมีตัวใดแน่ก่อเซียนที่บ่เขียนลง
สามตัวก็มี431แล้วก็603
นี่คือสามตัวเซียนบ่ได้เขียน
ตัดเหรียญเอาในหันละ
เอาเบิ่งหน้าเซียนรุ่นไปนำพี่น้องเพราะว่าเบิ่งตัวเลขหลายแล้ว
สิมาให้จังใจเฮา เลี้ยงไว้ว่ามีแค่นั้นล่ะ
ขอตัวชอบมากงบหน่อยทุนหน่อยอีกเทื่อนึงจ้ะ
ก็มี54 74 31แล้วก็03
อันนี้ตัวมักตัวชอบชุดงบน้อยทุนน้อยเด้อพี่น้อง
ชอบส่วนตัว
ของเซียนลุนจ้ะ
งบหน่อยงบหน่อยวัดใจ
วันที่ 9 มกราคม 69 ค่ะ
ชุดวัดใจ
มีชุดวัดใจมันบ่เหมือน
ชุดวัดใจ
งบหน่อยเนาะเซียนเนาะเรียกว่าเป็นชุดวัดใจ
แม่น ชุดวัดใจ
เข่าปัง
<laughs> มีมักนำบ่ไปแล้วมักนำบ่แล้ว
มัก03กับ31
มักเลย
ฟังเห็นอีแม่ก็เลยมักตัวนี้
เอา ขอบคุณหลายๆเซียน
ครับ
คร
FC ทุกัคนโชคดีมีเฮตอนเย็น
บขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
เอาถ่ายคลิป
รับทรัพย์กันทุกคน
ครับขอบคุณเซียนรุ่นหลายๆเด้อครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับตัวเลขก็เห็นกันคักแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เอาจังไดมื้อนี้
จุมา
จะให้พี่น้องโชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ ให้โชคดีปีใหม่เด้อครับให้โชคดีปีใหม่
ยังว่าเขาว่านั่นอยู่เฮาก็ นั่นนี่จะติดตามกันสิปรับสูตรมันไปเรื่อยๆจนมันเข้าหั่นละ
ครับ ให้โชคดีปีใหม่กันทุกคนทุกท่าน
เซียนรุ่นไม่ยอมแพ้
เซียนรุ่นบ่มียอมสำหรับตัวเลขนะครับเพียงแต่ว่าพี่น้อง
ว่า ยัง
FC สิ ให้โอกาสสิตามเซียนบ่มันตามว่าตามเซียนก็เฮ็ดอยู่คือเก่าว่าซั่นเซียนว่า
ที่แพงเอาเป็นถือบ่ที่ โตมาไปจับถือบ่
ครับ
เลขเด่นเลขหยังเฮามันก็บ่ได้รู้ที่เลขเด่นมันนั่นว่า
นะครับก็ เพราะสำหรับเลขเด่นนี่เขาอยู่เพียงแต่จับบ่ถึงงวดที่ผ่านมาก็ได้เนาะเซียนเนาะ
แม่น แม่นมันออกมาพี่น้องเด้เฮาบ่เคยจับเลขพี่น้องอยู่แล้วเนาะ
ครับ เซียนบ่จับเบิ้ลบ่จับเลขพี่น้องเป็นส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ ถ้า สูตรมันเดินดี หรือจังใดเฮาก็จัง
คันมาแนวพี่น้องคือเขาก็หาเซียนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอาใหม่ โอ้ถามมันมาแนวพี่น้องสิมีหาซีว่าซั่นเซียนว่า
<laughs> แนวพี่น้องคือเขาคือหม้องนี้
เนาะ
54ตรงๆเลยบ่
แม่นตรงๆเลยแหล้ว
ถ้าเลขพี่น้องมาคือหาซีตรงๆว่าซั่น
แม่นคันพี่น้องมา
เนาะ
เพราะว่าบ่ใครจับ
ก็ฟังเอาไว้เนาะครับเพราะบ่มีผู้ฮู้เซียนก็บ่ฮู้ทางทีมงานทุกคนก็บ่มีผู้ใดฮู้นะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อพี่น้อง FC ครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้อง FC เอาไว้นะครับปีใหม่แล้ว ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวก็ให้รักษาสุขภาพนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว เราจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งนะครับ เงินทองก็มาถ้าสุขภาพเฮาดีนะครับสุขภาพจิตดีสุขภาพใจดี นี่แหละครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ เฮาสามารถเอาชนะทุกอย่างครับสำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้นะครับให้ได้เฮนำกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตายตาเกินแล้วพุ่นน่ะตายร่วมพร้อมกัน
นะเอานั่นมาให้น้ำแม่ตา
จับ แปลกๆออกแบบแนวได้มื้อนี้
มาเวียงมาให้เนี่ย เวียงมาเลย
ออกแบบ